สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ กระดานที่ 5 ตกม้าตายเป็นยังไงครับ วันนี้ได้อาจารย์ใหญ่มาเป็นคู่ ชิงนะครับในวันนี้นะชิงกับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กระดานที่ 1 มาชมเลยว่า ตกม้าตายในกระดานที่ 5 เป็นอย่างไรนะครับ มาชมนะครับ ฝีมืออาจารย์ใหญ่ก็สมจริงสมจังนะครับ สมกับชื่อเสียงเรียงนาม อาจารย์ใหญ่ แต่ว่าไม่ใช่อาจารย์ใหญ่ฝ่ายฮอตนะครับ เป็นอาจารย์ใหญ่สายการศึกษานะครับ แต่เรื่องฮอตก็ไม่ ธรรมดานะครับ กระดานที่ 1 ก็ จะชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยกระดานที่ 1 นะครับ ครับ ครับกระดานที่ 1 ก็ เป็นชัยชนะของอาจารย์ใหญ่แน่นอนนะครับ อาจารย์ใหญ่ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่ 2 ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เดินปูดปาดปูดปาดนะอาจารย์ใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดานะครับฝีมือระดับเซียน เจอหมากฮอส สายหรือโปรแกรมที่เดินไวๆอย่างนี้นะครับ คิดไม่รอบคอบก็ โดนกินได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจารย์ใหญ่เตรียมการมาดี มาดูกระดานนี้ที่ครับ นะครับกระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับดู โอ้วันนี้อาจารย์ใหญ่ได้เปรียบแล้วครับ นั่นแรกนะครับ แรกให้กิน แล้วก็กินสอง เข้าฮอตทั้งสองตัวเนี่ย ก็ได้เปรียบทันทีครับ เนี่ยครับเข้าฮอตตัวที่สอง ทั้งสองตัวแล้วก็สามารถที่จะไล่ ราวีฮอตตัวเดียวของ ฝ่ายตรงข้ามได้ครับฝ่ายมหอตขั้นเทพนะครับ มหอตขั้นเทพเดินในวัยนี้ก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็คืออาจารย์วินของเรานี่แหละครับหรือว่าพี่วิน ผู้มีชื่อเสียงเรียงนามในการ ออกหมากหรือว่าเดินเกมไว นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมากฮอสขั้นเทพ โดนอาจารย์ใหญ่ กินแล้วก็สกัดเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นนำต่อนะครับ 2-0 มาชมกระดานที่3ครับ ไวมากนะครับ5กระดานใช้เวลาเพียง7นาที20กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ไวเจอไวนะครับ โอ้กระดานนี้ อาจารย์ใหญ่ได้เปรียบแล้วนะครับ แป๊บๆก็จะจบเกมแล้วนะครับ แต่ว่าตกม้าตายกระดานที่5ตกม้าตายเป็นยังไงครับ อาจารย์ใหญ่ไปตกม้าตายอย่างไงในกระดานที่5โอ้นะครับกินง่ายได้นะครับ อาจารย์ใหญ่ขึ้นนำห่าง 3-0 มาชมกระดานที่4เลยครับ กระดานที่4โอ้แบบนี้ก็ สวยนะครับไปได้สวย ตอนนี้ก็ต้องมีการ นี่ครับ ก็ต้องสังเวยบ้างนะแล้วก็แลก กิน2เพื่อหนทางได้เข้าฮอตเร็วกว่า นะครับเข้าฮอตเร็วกว่าก็จะนะครับ กินฟรีโอ้โห นะครับ มีน้ำซ้ำก็ไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าฮอตได้นะครับก็กินฟรีแล้วก็จะสกัด ไม่ให้เข้าฮอตนะครับ นะเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับอาจารย์ใหญ่ท่านนี้นะครับ เรียบร้อย ยังมางี้อีกนะครับ ให้กินนะครับเพื่อจะได้เข้าฮอตเป็นขวัญตาเท่านั้นครับเข้าฮอต แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ กระดานนี้กำลังจะจบ นะฮะ อาจารย์ใหญ่ นำโด่ง 4-0 ครับ มาสู่กระดานที่ 5 กระดานสุดท้าย จับตาดูดีๆนะครับ ว่ากระดานที่ 5 นี้ ตกมาตายเป็นยังไงครับกระดานที่ 5 มีอะไร ดูมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะ เป็นเรื่องของการตกม้าตายนะครับ ดูดิครับยังไป จะเข้าฮอตได้เร็วกว่าที่ซ้ำไปนะครับ อาจารย์ใหญ่ทำอะไร ไปก็ฮอตอาจารย์ใหญ่ไปก็ฮอต โอ้โห ฮอตตามกินครับโอ้ไม่ได้เข้ากินครับ อ้าวยังเดินผิดอีกครับ นี่คือข้อผิดพลาด ที่ว่าตกม้าตายนะครับ จะชนะอยู่แล้วนะครับ โอ้โหแย่แล้วครับตกม้าตายแล้วครับในกระดานนี้ แต่ว่า จบเกมก็ยังชนะขาดลอยอยู่นะครับ 4-1 ครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ